กองการพยาบาล สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข seventieth Anniversary of Nursing Division Together with Thai Nurses to Sustainable New Decade. พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงตั้งกรมการพยาบาลขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อดูแลศิริราชพยาบาลและจัดการศึกษาวิชาแพทย์ ในปีต่อมาตั้งกองแพทย์ทำหน้าที่ป้องกันโรคระบาด โดยสังกัดอยู่ในกระทรวงธรรมการ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก มีพระบรมราชานุญาตให้เปลี่ยนชื่อกรมพยาบาลเป็นกรมประชาภิบาล และเป็นกรมสาธารณสุขในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นชัยนาทนเรนทร เป็นอธิบดีกรมสาธารณสุข สังกัดกระทรวงมหาดไทย จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จึงได้สถาปนาเป็นกระทรวงสาธารณสุของค์การอนามัยโลกเข้ามาช่วยเหลือด้านการพยาบาล และเกิดกรมพยาบาลขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อเป็นศูนย์กลางระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับสถาบันพยาบาลภายในและระหว่างประเทศ และเปลี่ยนเป็นกองการพยาบาลในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยมีนางสาวสงวนวรรณเฟื่องเพชรเป็นผู้อำนวยการคนแรก และในปัจจุบันผู้อำนวยการคนที่ สิบเจ็ด ได้แก่นางสิริมาลีลาวงศ์ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี กองการพยาบาลเป็นหน่วยงานที่เป็นตัวแทนพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขทั่วทั้งประเทศ ผลิตผลงานอันเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพ ประชาชน และประเทศชาติ โดยแบ่งการดำเนินงานเป็น สี่ ยุค ดังนี้ ยุคที่หนึ่ง ยุคบุกเบิก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กองการพยาบาลร่วมกับองค์การอนามัยโลก และกรมการแพทย์ พัฒนาหลักสูตรวิชาพยาบาลและอนามัย และวิชาผดุงครรภ์ ก่อตั้งโรงเรียนครูพยาบาล ร่วมกับสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สอบขึ้นทะเบียนประกอบโรคศิลปะ นอกจากนี้ยังผลักดันเรื่องเงินประจำตำแหน่งและค่าตอบแทนสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพ ปรับปรุงเกณฑ์กำหนดตำแหน่ง ยกร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและผดุงครรภ์ พัฒนาคุณภาพการพยาบาลในโรงพยาบาลและในชุมชน การประกันคุณภาพการพยาบาล การพัฒนางานป้องกันควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล กำหนดโครงสร้างระบบงานบริการพยาบาล จัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลระดับประเทศ และจัดทำวารสารกองการพยาบาล ยุคที่สอง ยุคพัฒนาวิชาการและรางวัลคุณภาพการพยาบาลที่เป็นเลิศ National Quality Assessment ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง กองการพยาบาลยกฐานะเป็นสำนักการพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีผลงานเด่นด้านยุทธศาสตร์บริการพยาบาลระดับประเทศฉบับแรกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การพัฒนา Center of Excellence การจัดตั้งศูนย์เทียบเคียงคุณภาพการพยาบาลระดับประเทศ การพัฒนาและจัดตั้งรางวัลคุณภาพการปฏิบัติการพยาบาลที่เป็นเลิศ Nursing Quality Assessment การประเมินคุณภาพการพยาบาลภายนอก รวมทั้งการผลิตผลงานวิจัย การถ่ายทอดองค์ความรู้ และพัฒนาผู้นำการพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุข สำนักการพยาบาลในฐานะผู้แทนพยาบาลภาครัฐของประเทศไทย ร่วมประชุมกับองค์กรระหว่างประเทศ ได้แก่องค์การอนามัยโลก สภาการพยาบาลระหว่างประเทศ และ ดับเบิลยู เอช โอ ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก และมูลนิธิโปรเจกต์โฮป ประเทศสหรัฐอเมริกา สนับสนุนพัฒนานักวิชาการพยาบาล เพื่อการพัฒนาหลักสูตรเฉพาะทางผู้ป่วยวิกฤตทารกและเด็ก ยุคที่สาม ยุคขยายบทบาทและความก้าวหน้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักการพยาบาลกลับมาสังกัด สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ขยายขอบเขตการพัฒนาคุณภาพบริการพยาบาล ได้แก่ ระบบบริการพยาบาลระดับปฐมภูมิ การพยาบาลชุมชน และการดูแลสุขภาพที่บ้าน ระบบผู้จัดการรายกรณี ระบบสารสนเทศทางการพยาบาล การพยาบาลศูนย์อุบัติเหตุ การได้เริ่มรางวัลพยาบาลดีเด่นระดับประเทศ รางวัลเพชรกาสลอง ร่วมกับชมรมผู้บริหารทางการพยาบาล พัฒนาเกณฑ์คัดเลือกหัวหน้าพยาบาล และขยายบทบาทเครือข่ายระหว่างประเทศ โดยผู้อำนวยการกองการพยาบาล เป็นผู้แทนพยาบาลภาครัฐของประเทศไทยในที่ประชุมของ ดับเบิลยู เอช โอ และได้มีการร่วมแลกเปลี่ยนผลงานวิชาการ และระบบบริการพยาบาลในสภาการพยาบาลระหว่างประเทศ ยุคที่สี่ ยุคทองแห่งการพัฒนาวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สำนักการพยาบาลร่วมกับสภาการพยาบาลจัดทำรางวัลศรีสังวาลมอบแก่พยาบาลที่มีผลงานดีเด่นระดับชาติ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นกองการพยาบาล ทำหน้าที่พัฒนาวิชาชีพผ่านยุทธศาสตร์บริการพยาบาลระดับประเทศ พัฒนางานวิจัยเชิงระบบในเรื่องการพยาบาลผู้ป่วยระยะกลางผู้รับบริการกัญชาทางการแพทย์ การสร้างเสริมการจัดการสุขภาพตนเอง การจัดตั้งศูนย์ประสานความร่วมมือพยาบาลในสถานการณ์ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า การพัฒนาหลักสูตร e-learning การพยาบาลเพื่อส่งเสริมการจัดการสุขภาพตนเองของผู้ป่วยและผู้ดูแล การพัฒนา Nursing Digital Platform การส่งเสริมความก้าวหน้า โดยกำหนดตำแหน่งสายงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชำนาญการพิเศษ ในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และสายงานพยาบาลวิชาชีพ ในโครงสร้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ กองการพยาบาล ลงนามความร่วมมือด้านวิชาการกับประเทศสมาชิกอาเซียน ร่วมกับ ไอ ซี เอ็น และ ดับเบิลยู เอช โอ ขับเคลื่อน Nursing Now Campaign ร่วมมือทางวิชาการกับโรงพยาบาลชางหัวคริสเตียนฮอสพิทอลไต้หวัน การเป็นเจ้าภาพการประชุม Government Chief Nursing and Midwifery Officer Meeting of Asian Countries และร่วมประชุม Global Advisory Panel on the Future of Nursing Meeting ที่เกาหลีใต้ ระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี กองการพยาบาล วางรากฐานพัฒนาระบบบริการพยาบาล วางแผนความก้าวหน้า ค่าตอบแทนในวิชาชีพ มาโดยตลอด และในอนาคตจะยืนหยัดเคียงข้างพยาบาลไทยตลอดไป